สวัสดีครับ มาพบกับร้านเพื่อนการเกษตรนะครับ วันนี้นะครับผมมีเจ้าแมกนัม นะครับแมกนัม ลูกค้าแจ้งว่า สตาร์ทไม่ติดนะครับกำลังอัดไม่มี อาจจะเป็นที่เสื้อสูบลูกสูบ แต่ผมมาลองลองหล่อน้ำมันดูแล้วนะครับ ก็เงียบครับ ก็เลยลองถอดหัวเทียนดู แล้วก็ จะดึง นะครับ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ แต่เสียงอะแปลกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา ลองรื้อกันดูนะครับ ว่ามันเป็นที่อะไรกันแน่ ไป พอเราเริ่มรื้อนะครับ ก็เจอเลยนะครับน็อตบางตัวนะฮะหัวหกเหลี่ยมใช้งานไม่ได้รูดหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ เราก็จะขันได้เฉพาะที่เราขันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีอุปกรณ์พิเศษมานะครับผม นี่ครับ จะเป็นอุปกรณ์พิเศษที่ใช้ในการถอดน็อตพวก น็อตที่หัวรูดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้ ถ้าใครสนใจนะ นะครับ มันจะมาเป็นชุดแบบนี้เลย จะมาเป็นชุดแบบนี้ ก็เลือกใช้ได้ตามใจชอบนะครับ สะดวกดีครับ ถ้าเจอหัวน็อตที่ขันยากนะครับ ตอนแรกอะเสียเวลามากเลย ผมก็เลย สั่งมา ลองดูนะครับ ก็ ลองครั้งแรกพร้อมเพื่อนๆนี่แหละ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะครับ หัวน็อตหกเหลี่ยมเนี่ย เวลาเขารูดเนี่ย ใช้เวลาโคตรจะเปลือง อ่ะนะครับ สิ่งที่เห็นอย่างแรกเลย ทุกคนเห็นไหม คอยขยับได้ครับ เอาละ ต้องเริ่มเปิดแล้วครับ เหมือนเดิมครับ พอ เริ่มถอดน็อตออกนะครับ ก็จะเจอ พวกน็อตหัวรูด ประจำนะครับสำหรับไอ้เครื่องพวกนี้นะ เครื่องมือนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ ความสะดวกสบาย ย่นระยะเวลาเราไปได้พอสมควรเลย ทีนี้เราก็จะรื้อออกมานะครับ ในส่วนตัวฝาครอบเนาะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดี เสียงในกล้องหายไปนะครับ เราก็มาอ่านให้ดูแบบนี้แล้วกัน นะฮะหลังจากเรารื้อฝาครอบถอดบังลมออกเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาเช็คในส่วนของตัวคอยไฟนะครับ ที่มันบอกว่าโยกได้เนี่ยมันโยกเกิดจากอะไร หลังจากที่เราดูอ่ะตามคลิปนะครับ ตามคลิปเลย น็อตตัวนี้ครับสองตัวที่ยึดคอยอยู่อ่ะมี การถอดมาแล้วนะนะครับถอดจนน็อตรูดอีกแล้วครับ เคสนี้เป็นเคสที่ ผมเซ็งมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหัวน็อตรูดนะครับ เราก็ ลองถอดมาดู ว่ารูดเพราะอะไร สิ่งที่เราเจอนะครับ คือความยาวของน็อตครับ ผมบอกเลยนะ เคสแบบนี้นะครับ โอกาสพังสูงครับ นะฮะ คือ น็อตเนี่ยครับ เวลาเขายึดเนี่ยเขาจะมีระยะของเขา จะใส่ได้มากใส่ได้น้อยนะครับ ก็ต้องเท่ากันครับ อย่างน้อยๆนะ ให้เขามีระยะขันให้ได้ ถ้าในกรณีที่คุณขันไม่ได้เนี่ย เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้น ขั้นต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการลองหมุน จานไฟนะครับ หมุนจานไฟเพื่อ เช็คในส่วนของตัวระยะขึ้นมานะครับ ว่า ข้อหลวมหรือเปล่า ลูกปืนหลวมหรือเปล่านะครับ แล้วก็ อยากรู้นะครับว่าข้างในกระบอกสูบเสื้อสูบเป็นยังไง ผมจะทำการถอดนะครับ ในส่วนของตัว ท่อไอเสียนะฮะ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ทำให้น็อตรูดได้นะครับ พวกขยะอะไรพวกนี้ครับ เขาจะเข้าไปอุด ใน ช่องขันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะทำการขันออกเนี่ย ควรที่จะหา อะไรเขี่ยมันก่อนนะครับ อืม คุณดูตามคลิปแล้วคุณจะเข้าใจ นะครับ หลังจากที่ เราถอดนะครับ ในส่วนของตัวท่อไอเสียออก กว่าจะถอดออกแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยนะครับ ก็เล่นเอา เหนื่อยอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าน็อตแต่ละตัวรูดเหมือนกันหมด การที่เราจะขันออกนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับ อุปกรณ์ที่ดีนะครับ รวมถึง มีความชำนาญด้วย ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าจับยัดอย่างเดียว เรียบร้อยครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าตัวเสื้อสูบลูกสูบเขาไหวแค่ไหน เพราะลูกค้าก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ นี่ดูตามคลิป ยังใสอยู่ครับ อันนี้ผมถึงว่า ยังผ่านนะ ในส่วนของ อ่าเสื้อสูบลูกสูบนะครับ แล้วเราก็ ลองส่องเข้าไปดูด้านในครับ อยากดูช่อง ไอ ดี ว่าเขามีรอยมากน้อยแค่ไหน เหมือนเดิมฮะ ก็ลองโยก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 ดูดูระยะ ทีนี้ เราก็จะเริ่มเป่าทำความสะอาดนะครับ เอาคร่าวๆพอ แล้วเดี๋ยว จะเริ่มประกอบแล้วนะครับ โอเค เอาละนะครับ ก็เป่าทำความสะอาดคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า รูน็อตเขามีปัญหาหรือเปล่า เนี่ยครับ รูน็อตเขามีปัญหาไหม ถ้ารูน็อตไม่มีปัญหาก็คือใส่ คอยได้ตามปกติเลย นะครับ กันนะครับ เดี๋ยวเรา จะ ประกอบในส่วนของตัวท่อไอเสียก่อนแล้วกันนะครับ คอยที่ผมจะใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นของ พูม่านะครับ เกรดดี ให้สมกับตัวแมกนัมนิดนึง ส่วนใหญ่ของพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอยไฟคาร์บูเรเตอร์นะครับ แนะนำนะครับ ถ้า เป็นไปได้อยากให้ใช้ของดีไปเลยนะครับ คือ ผมจะบอกแบบนี้นะครับ ความยาวของน็อตแต่ละประเภทเนี่ย นะครับ มีผลนะครับ มีผลมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ใส่ให้ถูกใส่ให้พอดี ไม่งั้นเครื่องคุณพังนะครับ อย่างเคสเนี้ย ใช้ใช้อยู่แล้วคอยเลื่อนนะครับทำให้ อ่าตัวเครื่องเนี่ยไม่ติดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองประกอบให้เรียบร้อยลอง test ไฟดูแล้วลองติดเครื่องดูว่าเขาติดได้หรือเปล่า เป็นที่ผม แจ้งไว้หรือเปล่านะครับ ไป อ่ะทุกคนเห็นนะครับ ระบบ ซี ดี ไอ ขอให้มีไฟ จะมากจะน้อย ใช้ได้หมดครับ ติดหมดนะ เอาละ ผมจะลองแบบ ธรรมดาก่อน โดยการเปิดโช้ค มาแล้วนะครับ ติดโช้ค ก็ลอง สูงมาก ติดแล้วติดแล้ว